หวัดพังงาครับ นางฟ้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นางร่วมรำงานทอดผ้าป่าสามัคคีสำนักสงฆ์ทุ่งศรีมหาโพธิ์กันอย่างสวยงามครับ ที่สำนักสงฆ์ทุ่งศรีมหาโพธิ์หรือทุ่งสี่แผ่น ตำบลป่ากอ อำเภอเมืองพังงา พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยมีการจัดขบวนแห่ผ้าป่าที่มานางฟ้าทั้งสาวน้อยใหญ่ สวมใส่ชุดผ้าไทยสวยงามมาร่วมรำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งเดินทางมาจากหลากหลายหมู่บ้านหลายตำบลในอำเภอเมืองพังงาและอำเภอตะกั่วป่าครับ แต่ละนางต่างโชว์ลีลาร่ายรำพลิ้วเข้าจังหวะอย่างสวยงาม เมื่อมาถึงในสำนักสงฆ์ก็มีการรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือสองเพลง และได้มีกะและได้มีสาวน้อยชื่อน้องอันนาอายุห้าขวบที่มาร่วมงานทอดผ้าป่ากับผู้ปกครอง ได้เข้าไปร่วมร่ายรำกับกลุ่มนางฟ้าอย่างสวยงามโชว์ลีลาเข้าจังหวะได้อย่างน่ารัก เป็นอีกหนึ่งสีสันของงานบุญทอดผ้าป่าและงานทอดกฐินของทุกๆจังหวัด ขณะที่ยอดเงินร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้รวม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่ บาทครับ
สำหรับสำนักสงฆ์ทุ่งศรีมหาโพธิ์ค่ะ แต่เดิมเรียกว่าทุ่งสี่แผ่น เป็นสำนักสงฆ์ที่ขึ้นกับวัดมงคลสถิต หรือว่าวัดในโตนที่มีอายุเกือบ หนึ่งร้อย ปี ในอดีตเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่า และได้มีพระภิกษุธุดงค์ค่ะมาปักกรดวิปัสสนาและเผยแพร่ธรรมะให้ชาวบ้านอยู่นาน จนชาวบ้านเลื่อมใสได้เข้ามาช่วยกันพัฒนาเรื่อยมา สร้างเสนาสนะค่ะถาวรวัตถุต่างๆ จนกลายเป็นสำนักสงฆ์ทุ่งศรีมหาโพธิ์ในปัจจุบันค่ะ